สวัสดีครับส่งงานครับคันนี้นะครับเป็น Toyota Revo นะครับ ลูกค้าทำการติดตั้งนะครับเป็น Daylight Audi Style นะครับ เดี๋ยวมาดูแสงนะครับตารถครับ อ่า ตัวนี้จะเป็น Daylight Audi Style นะครับเปิดฉุกเฉินนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟฉุกเฉินนะครับ เป็น Turn Running นะครับ เป็นไฟเลี้ยววิ่งนะครับ อ่า นี่นะครับไฟฉุกเฉินนะครับ ไฟหรี่ครับ พร้อมอัปเกรดนะครับ ชุดโปรเจคเตอร์นะครับ Bi-LED PHOENIX PRO-MAX ห้าสิบห้า วัตต์นะครับ พร้อมกรอบวงแหวนนะครับ เดี๋ยวยายตาน้ำเงินนะครับ อ่า นี่นะครับแจ่มๆเลยนะครับ ปิดเปิดไฟต่ำครับ เมื่อเปิดไฟต่ำนะครับ ดี ไอ สีน้ำเงินจะดับนะครับ ไฟสูงครับ โปรเจคเตอร์ทุกตัวนะครับ จะมีสูงต่ำในตัวนะครับ เดี๋ยวดูแสงหน้ารถนะครับ อันนี้เป็นแสงหน้าตัวรถช่วงเวลากลางวันนะครับสูงนะครับ ปล่อยครับ ดูแสงผ่านฟิล์มนะครับ สูงครับ ปล่อยครับ นอกตัวรถและในตัวรถนะครับสว่างไม่ต่างกันเลยนะครับ โอเคครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับ อัปเกรด Daylight นะครับ ชุดโปรเจคเตอร์นะครับ สามารถสอบถามเข้ามาทางเพจ Facebook นะครับ BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขานะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ